สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดของการทำงานก็คือ การได้เริ่มต้นวันใหม่ในที่ทำงานใหม่สำหรับตัวผมวันแรกที่ผมได้เข้ามาทำงานที่ บี ที เอ Auto ผมมีความมุ่งมั่นที่จะตั้งใจทำงานเพื่อองค์กร อนาคตของผมกำลังเริ่มต้นขึ้นที่นี่ แต่ความกังวลของผมได้หายไปจนหมดสิ้น เมื่อได้เจอกับบรรยากาศการทำงานที่เป็นกันเอง ต่อให้งานจะยากจะท้าทาย ผมก็ไม่เคยกังวลใจ เพราะมีพวกพี่ๆคอยให้คำปรึกษา และแชร์ไอเดียใหม่ๆ ให้ผมได้เอาไปพัฒนาและต่อยอดในงานของตัวของผมเองต่อไปยิ่งๆขึ้นไป สวัสดีครับ ผมมานพ Product Genius นิสสัน บี ที เอ ออโต้ วารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อ่าวันนี้ผมก็มีรายละเอียดก็คือว่าจะถามเหตุผลทำไมที่มาเป็นเซลล์นิสสันอยู่ที่นี่ก็คือตอนนี้ผมเป็น Product Genius เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์นิสสันขายรถยนต์นิสสันมาแล้ว แปด ปีนะครับ ไม่เคยขายแบรนด์อื่น เริ่มต้นที่ผมทำไมถึงชอบทำงานกับนิสสันนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่เป็นเด็กก็คือเราชอบนิสสัน อาร์ สามสิบสี่ คือสมัยก่อนชอบชอบมากนิสสันสกายไลน์ อาร์ สามสิบสี่ เริ่มเริ่มต้นที่ผมมาเป็นเซลล์ขายนิสสันผมไม่ไม่เคยทำงานขายมาก่อน เราตั้งใจว่าเราจะมาเป็นที่ปรึกษาการขายนิสสันเราไม่รู้หรอกครับว่าเราจะทำได้หรือทำไม่ได้ แต่เราตั้งใจว่าเราทำได้ นะครับ งานขายรายได้ของงานขายไม่มีเพดานรายได้ อยู่ที่ความตั้งใจ อยู่ที่ความขยัน ทุกความสำเร็จของงานขาย อยู่ที่ความตั้งใจของเราเอง และความสามารถอยู่ที่การเรียนรู้ว่าเราจะเรียนรู้ตลอดเวลา เรียนรู้สิ่งใหม่ และพัฒนาตนเองได้ดีขนาดไหนนะครับ ผมก็ไม่เคยเรียนกับเกี่ยวกับงานขายมาก่อนนะครับ ผมเรียนทางด้านวิศวะ คิดว่าลองมาดูว่างานขายเป็นยังไงสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำงานขายมาก่อนนะครับ ก็งานขายก็บอกตรงๆสนุกครับ ท้าทายตื่นเต้น รายได้ก็อยู่ที่เราอยู่ที่ความตั้งใจ เพราะรายได้ไม่มีเพดานของรายได้สำหรับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆที่อยากสนใจมาทำงานเป็นที่ปรึกษาการขายที่นิสสัน บี ที เอ Auto ตอนนี้เรา รับสมัครทีมที่ปรึกษาการขายอยู่นะครับ เผื่อท่านใดสนใจก็มาติดต่อได้นะครับ งานขายไม่ต้องกลัวครับว่าขายไม่ได้ทุกอย่างอยู่ที่ ความตั้งใจเรา รายได้ความสำเร็จอยู่ที่เราขอเชิญทุกท่านเลยนะครับ